ความจุไม่เหมือนกันของเรา250
เอาแบบอันนี้
ยิ่งความจุสูง มันยิ่งแพงไงถ้าความจุถูกมันลงมา100 200กว่า
สวัสดีครับมื้อนี้อีสาน อิน ต่างแดนพาเลาะสิพามาเบิ่งร้านไทยครับเด้อว่ามันสิมีหยังแหน่ครับสำหรับผู้มาใหม่หรือว่ากำลังสิมา ก็เบิ่งเอาครับเด้อว่าอยู่ไต้หวันนี่ร้านไทยนี่มีของคือบ้านเราบ่ไปครับไปเลาะเบิ่งนำกันครับผม มื้อนี้ก็แนะนำครับร้านไทยร้านพี่นกครับที่เป็นแม่ค้าที่ใจดีที่สุดที่เท่ารู้จักมาอีกร้านหนึ่งครับเด้อเดี๋ยวเรามาเลาะเบิ่งว่าข้างในสิมีหยังแหน่ ประมาณตู้แช่ก็มีพริกมีบักนาวครับคือบ้านเราครับผม ผักขาก็มีครับก็จะแกงใส่หน่อไม้ครับหน้านี้ ตู้เย็นตู้แช่แข็งก็มีปลาสลิดปลาหยัง ฮอตดอกก็มีครับ สำหรับตู้แช่แข็งก็มีหมูเห็ดเป็ดไก่ก็มีหมดครับผม สำหรับมาใหม่ก็น้ำเย็นๆก็มีไว้ให้ครับ บ่ว่าสิเป็นเบียร์เป็นน้ำบวกน้ำหวานน้ำชาเขียวก็มีครับของบ้านเราล่ะครับผม บ่ว่าสิเป็นเครื่องสำอางเครื่องเสริมสวยครับมีหมดครับผม ครีมอาบน้ำแชมพูสบู่ครับมีหมด เอาเบิ่งครับผม บ่ต้องคิดว่ามาร้านไทยมาไต้หวันอยู่ไต้หวันนี่สิบ่มีของขายคือบ้านเราดอกเด้อเบิ่งเอาครับ มีทุกอย่างเลยครับ มาร้านพี่นกกับแม่ค้าก็ใจดีครับผม อันนี้ก็เป็นวุ้นเส้นครับ ไว้แกงเส้นไว้ยำวุ้นเส้นก็สุดยอดครับผม ฝั่งนี้ก็สิมีมาม่า ปลากระป๋องครับ หม้อหุงข้าวก็มี ปลากระป๋องก็บ้านเราครับผมปุ้มปุ้ยครับผม ปุ้มปุ้ยปลากระป๋องปุ้มปุ้ย สามแม่ครัวชูชีสามแม่ครัวโอ้สามแม่ครัวนี่โดนคักโดนแหน่ครับเนาะแต่น้อยๆเพิ่นก็ยัง มีอยู่ มีหลายครับปลากระป๋องก็ได้ครับฝั่งทางซอสนี่ก็มีหมดล่ะครับผมซอสพริกน้ำจิ้มไก่ก็มีน้ำจิ้มซีฟูดก็มีครับ บ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องหยังซื้อเอาไปขวดไปเลย นี่มีแต่ของไทยครับ ซอสหอยตาเด็กสมบูรณ์ครับผมซอสฝาเขียวภูเขาทองน้ำมันหอยครับมีครับสำหรับเครื่องครัวครับ เครื่องปรุงอาหาร กะทิชาวเกาะก็มีคือกันครับผม มีหลากหลายอย่างครับ นี่ครับรสบ่ห่างครับรสดี คนอร์ครับ แล้วก็ผงปรุงรสพะโล้ หลากหลายครับ เดี๋ยวมาแต่บ้านเราก็บ่ต้องคิดยากดอกมีฮอดยางจักรยานครับ ผมร่วมครับหน้าร้อนโอ้ ว่าแต่ห่มจักสองผืนอยู่นี่คือสิเย็นดีแท้ ฝั่งทางเสริมสวยหลังคาก็มีครับเด้อพู้นน่ะหลากหลายสีครับ เลือกเบิ่งครับผม แต่ว่าส่วนหลายทางนี้สิเป็นของไต้หวันครับผม แนวย้อมผม ใต้ลงมาก็สิเป็นสบู่สมุนไพรครับ โอ้สบู่สมุนไพรก็มีคือกันนะครับเด้อหลากหลายขนาดเลย ขมิ้นอัญชัน อิหยังแหน่ครับ เบนเน็ตครับ เบนเน็ตสบู่อิงออน สบู่โฟเทคครับผม มีหมดนั่นล่ะบ่ต้องคิดยากครับเด้อว่าสิบ่มีสบู่ถูมาไต้หวัน นี่ครับสบู่อิงออนมีทุกอย่าง อันนี้ผมละว่ามันครีมล้างหน้าที่แรก หลากหลายอย่างครับผม แชมพูสบู่ มีหมดน้ำยาบ้วนปากครับ มาโซนนี้ก็มีแป้งครับผม แป้งแค่ก็มีครับผม แป้งแค่ ใครหน้าเด็กเอาแป้งแคไปทาเลย แป้งกางูก็มีครับเด้อแป้งเย็นตางูครับเนี่ย โอ้สมัยแต่น้อยพู้นเนาะยี่ห้อนี้เนาะยังมีอยู่ครับ มาไต้หวันก็ยังมาพ้ออยู่ โอเทค ยาสีฟันก็ ว่ามันมีครบทุกไอ้ยี่ห้อครับอยู่บ้านเราก็ได้ บ่ต้องคิดยากบ่ต้องห่อมาหลายครับของอยู่บ้านมาเอาพี่ก็ได้ แวะร้านไทยมีครบทุกอย่าง ข้าวเหนียวก็มีครับข้าวเหนียวข้าวจ้าวข้าวสารครับผม ข้าวเหนียวไทย เนี่ยข้าวเหนียวไทยตาช้าง สอบบักใหญ่ครับผมโอ้ยมุมของมักก็มาแล้วบาดนี้ เบิ่งดูครับบาดนี้ มุมนี้ใครใครก็ชอบบาดนี้แต่มา หลากหลายครับมีทุกยี่ห้อครับผม บ่ว่าจะเป็นน้ำใสน้ำแดง เสือ10โอดเสือ11ตัวยังมีครับนี่ โอ้เป็นตาหวานนะครับเนาะเฮ็ดงานมาใหม่เป็นตาเป๊กจักบาทพุ่นนี้เนาะบ่ได้กับแกล้มโอ้ คักๆครับผม กินเพราะเป็นแจ้งใส่ซื่อแหละครับผม กินหลายก็บ่ดีแต่เฮ็ดงานเขาบ่ได้ครับ นี่ก็เป็นข้าวสารแบ่งก็มีครับเด้อ ว่าสิเป็นสาดหวดกองข้าวก็มีครับ หัวหอมกระเทียมก็มีไข่ก็มีครับ แม่ค้าก็ใจดีครับผม ลูกค้าก็เข้าหลาย ลูกค้า อย่าเบิ่งแต่ลูกค้าครับเด้อเบิ่งแม่ค้าเลย เบิ่งสินค้านำแหน่ลูกค้าเพิ่นมาหลายแล้วครับพี่นก ร้านพี่นกครับเด้ออยู่ไหฮูครับผม ไผว่างไผอยู่ใกล้ๆก็แวะมาอุดหนุนได้ครับเด้อบริการดีครับของหลากหลายอย่างครับผมของไทยก็หลายครับผม แวะมาเบิ่งมาหาเอาครับ สำหรับผู้ที่มาใหม่หรือว่ายังบ่มา หรือว่ากำลังสิมาไต้หวันก็ เบิ่งเอาครับเด้อว่าร้านไทยนี่มันมีของอิหยังแหน่ เราก็สิบ่ได้เอาของเรามาหลายมาหนักกระเป๋าครับผมแต่ว่าราคาก็สิต่างกันจักบ่หลายดอกครับผม มื้อนี้อีสานอินต่างแดนพาเลาะกะ ขอสวัสดีครับผม
432
อย่างของเรา
1350
กินได้ยังเรา ของหวานอยู่ไหนอะพี่
บัวลอยไข่หวานมีไงใส่ตู้เย็นเอาไว้ให้แล้วบุษบาเขาบอกว่า
กินไปเมื่อกี้ ใกล้แล้วรีบกินนะคะ
เพิ่งใส่ตู้เย็น
นกอันนั้นค่ะ